เกมประกอบภาพให้เด็กๆจับคู่ภาพที่แยกส่วนกับภาพที่สมบูรณ์นะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ มีแถวบนกับแถวล่าง ให้เด็กๆจับคู่รูปภาพที่แยกส่วนกับภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ภาพไหนที่แยกส่วนคะ โยงเส้นไปหาภาพที่สมบูรณ์เลยค่ะ สังเกตดีๆนะคะ หาเจอหรือยังเอ่ย หน้าต่อไปค่ะ สังเกตดีๆนะคะ หาเจอหรือยังเอ่ย หน้าต่อไปค่ะ สังเกตดีๆนะคะ หาเจอหรือยังเอ่ย